43 billion เราไม่เอาไม่ได้แล้ว มา ตัวใหญ่ตัวแรกของเรา สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox Map Pet Simulator X นะครับ เย้ ซึ่งก็วันนี้นะครับ ที่ผมมาถ่ายเนี่ยก็คือเอา <laughs> โอเค ก็ที่ผมมาถ่ายก็คือตอนนี้ของราคาขึ้นนะครับ ซึ่งของที่ราคาขึ้นเนี่ย น่าจะเป็นเพราะมันมีเจ้า diamond คูณ2 diamond event นะครับ ราคาก็เลยขึ้น ซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมขายเจ้า Exclusive Egg อันนี้ไปนะครับ Exclusive Egg 13 ซึ่งก็ราคามันขึ้นสูงมากจากตอนก่อนเลยเนี่ย ที่เราขายคือประมาณ 11 12 หรือ 13 billion อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว น่าจะ 11.11111 billion ใช่ไหม ซึ่งก็ครั้งนี้มันขึ้นไป 17 ถึง 20.9 หรือ 21 billion เลย ซึ่งขึ้นไปแบบเกือบ1 เท่าตัวเลย ขึ้นไปแบบสูงมากครับ ซึ่งผมก็ได้ไปเหมือนซื้อไข่มาอีกใบหนึ่ง แล้วขายได้ประมาณ 18.5 billion ตอนนี้ได้ 36 billion นะครับ ซึ่งผมกะจะขายอีกใบหนึ่งเพราะช่วงนี้ราคามันขึ้น น่าจะขึ้นเพราะว่าเจ้าคูณ2 Diamond Event นั่นแหละ ราคาก็เลยขึ้น ฉะนั้นเป็นช่วงดีครับที่เราจะได้ซื้อกัน เอ้ยที่เราจะได้ขายกัน โอเค ฉะนั้นเราจะหาเซิร์ฟยังไงดี เพราะอันนี้คนน้อยแฮะ ใช่ไหม หรือว่าเป็นบูธที่เรามองไม่เห็น ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าคนน้อย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราขายได้ไปอีกสักตัวสองตัวความจริงเราซื้อตัวใหญ่ได้เลยนะ แต่เราจะไม่ซื้อ เราจะเก็บไว้ให้มันเยอะๆก่อนค่อยไปซื้อ หรือไม่ก็ถ้าเรามีโชคเราก็อาจจะ โอเค เราหาห้องที่เป็น Quest Egg แล้วกันนะครับ ยังไงก็ต้องเจอไป ไม่รู้ Quest Egg น่าจะราคาขึ้นด้วยนะครับ เหมือนกัน โอเค มาเซิร์ฟนี้ ตั้งตรงนี้แหละ โอ้โห 1.8 billion เลยเหรอ ราคามัน 1.61 ถึง 1.97 มา โอกาสดี แบงค์เรา เอ้าทำไมเป็นเงี้ย ช่างมันก่อน เราลองเอาไปตั้งขายก่อนนะครับ โอเค เจ้าตัวนี้ขายเท่าไหร่ ลองขายสัก 20 billion ดูเผื่อได้ มันจะได้กำไรครับ ต้องเช็คก่อนใช่ 20 million ไหมโอเค ไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าไม่มีคนขายแล้วค่อยลดราคานะครับ สัก 10 19.5 อะไรอย่างนั้นอ่ะ my bank กด <laughs> มา เรามา withdraw สิ ไม่ใช่ deposit โอเค withdraw สักอันหนึ่งเราดูซิว่าถ้าเรา bid ไปที่1 gem เนี่ย ผลลัพธ์สุดท้ายเราจะได้ราคาเท่าไหร่อ่ะแล้วช่วงนี้เน็ตน่าจะค่อนข้างช้านะครับ โอเค ไป มาดูซิ bid ไปที่1 gem ครับ ไป ดูซิเราจะได้เท่าไหร่ 20 billion ไม่มีคนซื้อเลยอะโอเค ทีนี้ก็รอมันเริ่มครับ ซึ่งก็ระหว่างรอผมจะ remove เปลี่ยนเป็น 19.7 billion ดีกว่า เอ้ย19.5 ดิ 19.7 มาจากไหน <laughs> billion ไม่ใช่ million ต้องเช็คดีๆครับ โอ้โห1 gem ไม่มีคน bid เลย What 69 1 million เอิน1.8 billion โอ้ เอาจริงนะช่วงแรกๆที่ Quest X Quest X เพิ่งมาที่แบบคนยังไม่ค่อยได้นะครับ ที่แบบคนยังไม่ค่อยได้ คนยังไม่ค่อยมี point แรก ราคาอยู่ที่ประมาณ2 billion กว่าเลยนะครับ ซึ่งก็รอบนี้ ราคามันกลับมาขึ้นอีกแล้ว เป็น 1.8 นี่คือเราได้กำไรเหลือๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ เยี่ยมเลย ผมว่านะ เราควรที่จะไปหาเซิร์ฟที่มีคนมีพวกตัวใหญ่อะไรอย่างนี้ เพื่อที่ถ้าเราขายเขาก็น่าจะได้เนาะซื้อได้ โอเค โอเค 4 3 2 1 เรียบร้อย เราได้ 1.71 billion ครับ ราคาสูงมาก โอเค คนนี้ได้ 1.8 billion ไปแล้ว ดูซิว่าเขาจะ โอเค อันนี้500 900 million ดูซิว่าคนเดิมเขาจะมา bid ไหมโอ้โห คนนี้ก็ 900 million เลย มันอันดับแรกเราไปเก็บเงินไว้เยอะๆดีกว่า อันนี้2 billion โอเคมา โอเค เสร็จสักที เขา bid กันอยู่แค่ 900 million เนาะ หรือว่าเขาจะรอเวลา ผมว่าเขารอเวลาแน่เลย โอเค รอไปเรื่อยๆครับ โอเค มีคน bid มาอีกครั้งหนึ่งเป็น 950 million โอเค 1.1 billion แล้ว ผมว่าอันนี้ถ้ามันไม่เยอะแบบเกิน 1.2 1.3 billion อะไรอย่างนี้ ผมก็จะซื้อนะ โอเค 1.11 billion โอ้โห มี Quest X มาอีกอันนึง ช่วงนี้เหมือนว่าคนแบบ bid เยอะครับ โอเค อันนี้ 1.2 แสดงว่าคนเดิมเขาน่าจะเงินไม่พอแล้วแหละมั้ง <laughs> โอเค เราจะไม่ bid นะครับ เราจะรออันต่อไป โอ้โห เขา bid กันอยู่ครับ ตอนนี้เขายัง bid กันไม่เสร็จเลยครับ อยู่ที่ 1.5 billion น่าจะ โอ้ยยังไม่เสร็จดีกว่า งั้นเดี๋ยวเราลดราคานี้เป็นสัก 19 billion ดีกว่าครับ ราคามันตอนนี้มันเท่าไหร่ โอ้ เฮ้ย ราคาลดสูงมากเลยนะ ตอนนั้นมันยัง 20.9 กับ 17.7 มั้ง โอเค เราควรที่จะลดด้วย กลายเป็น 19 billion โอเค billion ไม่ใช่ million โอเคไม่งั้น Robux 400 Robux หายไปหมดเลยนะ ตอนนี้ราคาจะเริ่มลดแล้วนะครับ ซึ่งก็เพราะว่าอันนี้มันเห็นไหมครับ มันเขียนว่า pause ไง แสดงว่ามันหยุดไว้ ซึ่งก็ตอนแรกผมกะจะซื้ออีกอันหนึ่งนะ เพราะจะได้ gem เยอะๆ โอ้อันนี้1 billion งั้นก็ผมก็เลยกะว่าจะไม่ซื้อแล้ว เพราะว่าเอาไว้อย่างนี้แหละ โอเค คนนี้ bid ไว้1 billion เดี๋ยวเราค่อยไปหาเซิร์ฟใหม่นะครับ ถ้า bid ไอ้เจ้านี้เสร็จแล้ว โอ้โห 1.3 billion โอเค ไม่เอาละ งั้นเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟใหม่แล้วกันนะครับ ไหน อะไรเพื่อน จะเอาอะไร ไหน จะแชทมาอีกใช่ไหม เดี๋ยวดูซิว่าเขามีเท่าไหร่ gem ทั้งหมด ส่วนใหญ่คนที่ชอบ trade มาเนี่ยจะแบบ gem น้อยมาก โอ้26 billion เยอะอยู่ โก 18.5เหรอ เฮ้ย 18.5 ก็ได้นะ 18.7 ได้ไหมโอเค ถามเขาไปก่อน 18.7 ได้ไหม เพราะถ้าได้ โอเค เรียบร้อย 18.7 โอเค มา อย่าพึ่ง ยังไม่ trade ยังไม่ trade ยังไม่ trade 18.7 billion ไม่ใช่ million โอเค เยี่ยม ซื้อเลยเพื่อน ซื้อเลยเพื่อน ซื้อเลย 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 เรียบร้อย ทีนี้เราก็ขายได้แล้ว เย่ 1.5 billion ครับ โอ้ตอนนี้เรามี 28 billion โอเค สัตว์เลี้ยงเราก็โอเคพร้อม ผมว่า เราไม่ซื้อเพิ่มดีกว่า ตอนแรกกะจะซื้อเพิ่มนะ แต่คือพอเห็นว่ามัน pause อย่างนี้ เนี่ย luck event ด้วย คูณ2คออีเวนต์ด้วย lucky pause ด้วย ฮะ lucky นี่เราเติม Robux มันเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ มา my bank กดเข้าไป เออทำไมเป็นเงี้ย เน็ต เออ <gasps> มีคนจะ bid Exclusive X13 โอ้ เรารอดูดีกว่า เพราะว่าเราอยู่เซิร์ฟนี้ได้นานๆเลย โอ้ แต่ว่ามันคลิกอะไรไม่ได้เลยครับ โอ้ เดี๋ยวอีกสักพักน่าจะหลุดแล้วแหละ ถ้าเรากด display โอเค เรียบร้อย <laughs> หายสักที โอเค กลับไปใหม่ โอ้ คนนั้นได้แล้ว 1.58 billion ครับ มาดู My Bank ก็ยังคลิกไม่ได้เนาะเกิดอะไรขึ้น โห 20 billion ใครจะไปซื้อล่ะโธ่นึกว่าจะขายถูกๆ ไม่น่ามีคนซื้อครับ โอเค deposit ได้สักที ปกติเราจะเหลือเงินไว้แค่ 10 billion นะครับ เพราะว่าเงินมันพออยู่แล้ว ฉะนั้นเรารอบนี้ 18 billion เพราะตอนนี้เรามี 28 ใช่ไหม มา มันจะเหลือ 10.9 billion นะครับ แล้วก็ อันนั้นก็ยัง bid ไม่ได้ success เรามีเงิน <gasps> 56 billion โอ้โห 56 billion ซื้อตัวฮิวได้หนึ่งตัวเลยนะครับ ใช่ แต่ว่าเราจะเก็บเงินไว้เยอะกว่านี้ก่อน เพราะว่าเรามันยังแบบ โอเค งั้นก็เราไปหาตัวฮิวถูกๆดูก่อนไหม ถ้ามันแค่แบบ 30 billion อะไรอย่างนี้เราซื้อมาได้นะ เดี๋ยวดู auto ดีๆก่อน โอเค แล้ว keep ให้หมดนะครับ โอเค ไหน ดูซิ มีตัวใหญ่ตัวไหนบ้าง ตัวนี้ 44 billion ไหนมีตัวไหนถูกๆบ้าง Hellrock ได้ไหม Huge Hellrock 35 billion มา ลองดู มาแล้ว ถ้าเกิดว่าราคามันเกิน ราคามันประมูลอยู่ที่เท่าไหร่นะ ผมจำไม่ได้ แต่ถ้าราคามันเยอะ มันสูงเกินก็ไม่เอานะ ไหน อยู่ไหนอะเอาอันนี้21 billion โอ้อันนี้56 billion มีเท่ากับที่เรามีพอดีเลย โอ้ คนนี้ขาย 1.5 1.5 1.5 เรายังไม่เอาอ่ะ อันนี้200ครับ <gasps> Hellrock 44.5 โอ้โห แพงอ่ะ เราขอต่อราคาเขาได้ไหมอ่ะ ขอสักแบบ40 คนนี้ชื่ออะไร เอิมโอ้ เขาก็ bid กันอีกแล้ว โอเค เรียบร้อยเขาหลุดไปแล้ว <laughs> หาเซิร์ฟใหม่ครับ 44 billion ราคาประมูลอยู่ที่ 34.4 ถึง 42 billion อันนี้ 44 เรามีเงินอยู่ทั้งหมด 50 กว่า เราขอเขา trade ก่อนได้ไหม คนนี้ เขาจะ AFK ใช่ไหมนะ ใช่ไหม เดี๋ยวหาชื่อเขาก่อน ชื่อเขาใช่คนนี้ไหม ใช่ เฟนโอลี่ซื้อดีไหมเนี่ย เพื่อนเขาขอ Hellrock 39B เรา 40 billion แต่เหมือนว่าเขาจะไม่สนใจอะไรเลย เหมือนว่าเขาจะ AFK นะ ต้องบอกเขาด้วย ใช่ไหม เฮ้ย เพื่อนเขาตอบมา 43 แล้วก็บอก 42 ได้ไหม 42.5 ได้ไหม 42 จุด ไม่ใช่ 42.5 เอ้ย เขาทำอะไร เขาจะเปลี่ยนอันเหรอ โอ้ 43 ถ้า 42.5 ล่ะเพื่อน ได้ไหม จะได้ไหมเนี่ย โอเค ผมเขียนว่า 42.5 เยอะมาก แต่ว่าสุดท้ายต้องอย่างนี้ ไม่งั้นมันโดนแท็กครับ ไม่รู้เหมือนกันทำไม โอ้ อันนี้เขาขาย 21 billion เอาราคาขึ้นอีกแล้ว เขาไม่เอาอยู่ โอเค งั้นอันดับแรกเราจะต้องไป อย่างคือเอาจริง Hellrock เนี่ย ผมว่าราคานี้ถือว่าถูกแล้วนะ ใช่ไหม ผมว่าเราเอาอย่างนี้ เราไปหาซื้ออื่นดีกว่า เพราะราคามันอยู่ที่ 30 กว่า billion เองนะ แล้วอันนี้มาขาย 40 43 มันเกินราคาประมูลมา1 billion ฉะนั้นเราควรที่จะไปหาดีกว่าครับ โอเค ตอนนี้ผมก็คือหาซื้อมาทั่วมากครับ แล้วก็ไม่เจออะไรเลย จนมาเจอไอ้นี่เขา bid กันครับ ซึ่งก็เราจะต้องรีบไปเอาเงินมา ก่อนที่มันจะไม่ทัน โอเค แบงค์ my bank เรามา withdraw ไปทั้งหมดเลย 56 billion เอาไปให้หมด เผื่อมันจะไม่ทันครับ โอเค ซึ่งก็ปกติเขาขายกันเท่าไหร่เองล่ะ ปกติเขาขายกัน 43 billion นะครับ ซึ่งก็อันนี้คือต่ำสุดแล้วที่เห็น ซึ่งอย่างอื่นก็อาจจะแบบนิด อาจจะแบบไม่ใช่ 4.4.3 เอ้43 billion โอเค เราจะต้อง bid ประมาณนี้ เออ เยี่ยม เราต้องการมาก ๆ ครับ คือราคา bid มัน โอเค เอาโอเค bid bid ไป มัน 39 กว่า ถ้าเกิดว่าราคามันเกิน 43 billion ผมก็ไม่เอาแหละ โอ้โห 40 billion แล้ว เออแต่มันเป็น golden แต่เอาจริงมัน oh my god เราจะได้ไหมเนี่ย มา bid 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 เอ้า โอ้โห bid bid เอ้า เพื่อนเอ้ยไออย่างนี้เราต้องควรที่จะต้องรอไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะนั่นแหละใกล้หมด แต่เราก็ฮะ เพื่อน มา bid ของแท้ไปแล้ว ถ้าเกินกว่านี้ผมไม่เอาแล้วนะ ถ้าเกิน 43 อ่ะ ไม่ ไม่ โอเค 43 แล้ว โอเค เรียบร้อยผมไม่เอาแล้วโธ่ต้องหาเซิร์ฟใหม่ ในที่สุด 43 billion เราไม่เอาไม่ได้แล้ว มา ตัวใหญ่ตัวแรกของเรา เรียบร้อย เย้ หาเงินไปตั้งนานโดยการเสีย Robux ไปทั้งหมด 800 Robux โดยการได้ของมาตัวใหญ่หนึ่งตัว มา 13 billion ที่เหลือนี่ เราจะกลับเก็บเข้าไปในแบงค์ครับ มา 13 billion แหละ แต่ว่าเราได้ตัวใหญ่ โอ้โหโอ้โห best friend ด้วย นี่คือ skill เราลองมาใช้กับเราดีกว่า โอ้ ของดีครับ ไป โอเค ผมว่าเราควรที่จะมาทดลองกับเจ้า AFK Chest นะครับ ซึ่งก็ไอ้เจ้าคูณ 2 อะไรพวกนี้มันโดน pause ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะว่าเราไปอยู่ใน Trading Plaza นะครับ ไม่น่าทำไมราคาถึงไม่ลง โอเค อันนี้คือ 6 7นี่คือตัวโดยที่ไม่มีตัวใหญ่ แล้วดูตัวใหญ่ เนี่ย โอ้โห ต่างกันเยอะมากครับ อยากรู้มากว่าพลังมันเท่าไหร่ Huge Hellrock เขาเขียนด้วยว่า my first huge นั่นคือชื่อเหรอ my first huge มันก็ใช่ มันก็คือ my first huge เหมือนกัน <laughs> ใช่ มันคือตัวใหญ่ตัวแรกของเรา โอ้ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพลังมันเท่าไหร่ แต่รู้ว่ามันเยอะแน่นอน น่าจะเป็น100 quadrillion นะครับ ไม่ก็อาจจะเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำมา ทีนี้เราก็พังง่ายเลย มีคิวแค่ตัวเดียวนะเนี่ย โอ้โห เยี่ยม ของอย่างเยอะ เดินเก็บน่าจะง่ายกว่า โอเค ก็วันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอ้โห ได้ 40 ล้านเลย โอ้โห อันนี้เราเอาไปเก็บเลยแหละ <laughs> โอเค ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ